ครับอ่ะเปลี่ยนอารมณ์คุณผู้ชมหน่อยเมื่อกี้นี้ฟังข่าวเครียดๆมาแล้ว
ครับ
จะพาไปหัวร่อจ้อข่าว วันนี้จะมีประเด็นอะไรขำๆมาฝากคุณผู้ชม ไปติดตามพร้อมกับคุณวุฒินันท์นาฮิมเลยครับ
ชวบอุ้ยเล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 ยขอบคุณทั้งสองท่านนะครับได้เวลาของหัวร่อ <laughs> จ้อข่าวกับต๊อบวุฒินันท์นาฮิมครับ หัวร่อจ้อข่าววันนี้ก็เป็นหัวร่อจ้อข่าวเบาๆในเก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำเสาร์และอาทิตย์นะครับก็เช่นเคยครับเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองไปดูซิว่าที่นั่นมีโรงพักให้บริการไว้กับประชาชนแต่ว่าเขาจะมีอะไรไว้คอยให้บริการประชาชนไปพบกันเลยครับ
เดินทางไปที่โรงพักแกลงจังหวัดระยองกำลังขมักเขม้นช่วยกันขนถุงมังคุดเป็นถุงเลยว่างั้นน่ะเขาจะเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรกันไม่ได้เอาไปคงไปขายหรอกครับที่หิ้วกันมาเป็นร้อยๆโลเนี่ยเพราะว่าทางโรงพักแกลงเขาจัดงบช่วยเกษตรกรชาวสวนเพราะว่าตอนนี้ราคามังคุดตกต่ำมากเลยช่วยรับซื้อมังคุดวันละหนึ่งร้อยกิโลในกิโลละเก้าบาทเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร โดยจะนำไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพักไม่ว่าจะแจ้งความเสียค่าปรับก็จะได้รับมังคุดเป็นของแถมคนละกิโลสองกิโลกลับไปกินที่บ้านรวมถึงเอาไว้แจกให้กับผู้ต้องขังด้วย
ผลิตผลของเกษตรกรของอำเภอแกลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งมังคุดนะครับ มีราคาตกต่ำมากในเมื่อ ตำรวจแกลงนั้นเป็นตำรวจของประชาชนคนอำเภอแกลงตอนนี้กำลังมีภาวะ วิกฤตเดือดร้อนในเรื่องของผลไม้ ก็อยากจะช่วยระบายสินค้าของ ชาวบ้านด้วย
นโยบายช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเงี้ยโรงพักไหนจะเอาไปใช้ก็ไม่ห้ามนะครับเอาล่ะไปจ้อข่าวกันต่อที่จังหวัดลำปางโอ้โหที่เนี่ยนะครับไปดูซิว่าวิธีการกำจัดเพลี้ยแบบในไร่มันสำปะหลังเนี่ยจะเป็นยังไง
เขาขีดวงไว้แล้วว่ามันเหมาะสมกับปลูก
นี่ครับคนนี้แหละครับเกษตรจังหวัดลำปางคุณชาตรีบุญนาคนำเจ้าหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แมลงช้างปีกใสป้องกันการแพร่ระบาดของเพลี้ยแป้งในไร่มันสำปะหลังให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เพื่อลดการใช้สารเคมีในสวนของเกษตรกรพอให้ความรู้เสร็จสรรพก็ลงพื้นที่สาธิตกันแหละครับว่าแมลงช้างปีกใสจะกำจัดเพลี้ยแป้งยังไงเนาะก็ต้องปล่อยตัวพ่อตัวแม่แมลงช้างปีกใสกันไปก่อนให้มันบินบินบินไปแตกลูกแตกหลานแมลงช้างปีกใสหนึ่งตัวสามารถฆ่าตัวเพลี้ยได้กว่าเก้าสิบตัวแน่
พืชอะไร เดี๋ยวต้องไปถามทางเจ้าที่ดูว่า
ก็นี่แหละครับ แจกไข่ให้กันไปเลย วิธีก็ไม่ยากนะ ติดไข่ของแมลงตามที่ลำต้นแล้วใบของมันสำปะหลัง พอแมลงฟักตัวออกมาจากไข่ ตัวอ่อนก็จะกัดกินเพลี้ยแป้งเป็นอาหาร
นับว่าเป็นการกำจัดแมลงด้วยวิธีการแมลงฆ่าแมลงไม่มีพิษไม่มีภัย และก็ไม่มีอันตรายอะไรกับเราด้วยนะครับ เอาล่ะไปจ้อข่าวกันที่จังหวัดขอนแก่น ไปดูสิครับว่างานนี้ตำรวจเขารับจ็อบ เอ๊ะว่าแต่จ็อบเนี่ยจะเป็นจ็อบอะไร ไปชมกันเลยครับ
มากันที่กองกำกับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสี่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พบกับสิบตำรวจโทวิวัฒน์จันทมอม วัย ยี่สิบเก้า ปี ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแข็งขัน ตรวจเอกสารและบริการประชาชนอย่างเต็มที่ในเวลาราชการ แต่พอตกกลางคืนเลิกงาน อ๋อ นี่แหละครับ ก็จะแปลงโฉมมาสวมชุดพระเอกหมอลำประจำอยู่วงดนตรี คณะคำผุนร่วมมิตรอืมออกปรากฏตัวขึ้นแสดงบนเวทีเป็นเป็นโอ้โห พระเอกหมอลำและร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำด้วย สามารถเรียกคะแนนเสียงจากบรรดาแม่ยกได้เป็นอย่างดี อ้าวไปฟังลูกคอของแกหน่อยสิ
เป็นตำรวจไทยแบบเนี้ยหัวใจอีสานอีกต่างหากน่าหนับหนุนนะครับแหมว่าแต่เสียงดีนะพี่คนเนี้ยเอาล่ะครับไปดูงานแต่งงานงานหนึ่งโอ้โหงานนี้นะครับเป็นงานแต่งงานที่มีคู่บ่าวคู่สาวโอ้ไม่ใช่สิแค่คู่บ่าวสาวก็พอแต่ปรากฏว่ามีแขกรับเชิญซึ่งเธอคนนี้เป็นนางนางหนึ่งที่ไปทำพิษใส่งานเขาว่าแต่จะทำพิษอะไรนั้นแล้วเธอจะหลุดเหวี่ยงขนาดไหนไปชมเลยครับ
ระหว่างการกินเลี้ยงรื่นเริง หลังเสร็จสิ้นงานพิธีการต่างๆ ตามขนบธรรมเนียมของงานแต่งงาน บรรดาแขกเรือรวมทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็ได้ออกมาวาดลวดลายเต้นรำตามเสียงดนตรีกันตามสะดวก เอ แต่มีสุภาพสตรีในชุดสีแดงนางหนึ่งคนนี้แหละครับ ดูเหมือนจะอยู่ในอาการเมาไม้มากกว่าคนอื่นนะ หรือไม่ก็อยู่ในอารมณ์คึกคัก สนุกสนานมากกว่าคนอื่นเลยเธอก็เลยวาดลวดลายจัดเต็มมากกว่าใครในงาน แต่ที่ทำให้งานนี้พังก็คือเมื่อสาวนางนี้พยายามทำท่าเต้นรูดเสา เพราะเสาที่ใช้ค้ำยันเต็นท์พิธีไม่ได้มีการปักอย่างมั่นคง มันก็เลยพังลงมา และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ งานเนี้ยทำเอาเจ้าสาวได้เลือดอาบซะด้วย
อืมทำงานเขาพังไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ เจ้าสาวชุดแดงคนนี้เนี่ยว่าแต่เธอคงเข็ดขยาดไปอีกนานเลยนะครับ เพราะว่าทำงานเขาพังแบบนี้ฮะแล้วก็เจ้าภาพก็คงไม่อยากจะเชิญเธอไปงานแต่งงาน หรือว่าอาจจะไม่กล้าไปงานแต่งงานแบบนี้อีกแล้วนะ สาวคนนี้เอาละครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือหัวร่อ <laughs> จ้อข่าวกับต๊อบวุฒินันท์นาฮิมครับพบกันได้ใหม่ในเก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาเดิมนี่แหละ วันนี้สวัสดีครับ
ครับ อืมต่อไปนี้เนี่ยจะเชิญใครไปงานแต่งงานต้องระวังนะ
นี่นะฮะ โอ้โห
<laughs> เผื่อสนุกเกิน <laughs> คือมีความสุขเกินเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ
คือเจ้าภาพเนี่ยดีใจหายเลย
<laughs>
<laughs> ได้เรื่อยต่างหากวันหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเชิญผู้หญิงท่านนี้ไปเนี่ยต้องให้ไปเต้นกลางแจ้ง
ครับ เออ เห็นเสาไม่ได้
<laughs> เสาไม่ได้นะ เสาใหญ่ซะด้วยนะครับ
นะครับ อ่า